สวัสดีค่ะทุกคน กินข้าวเย็นกันนะคะ ทุกคนดูบ้านเราอยู่แบบเท่าเทียมกันนะคะ นู่นจ้ะสามีกินข้าวตรงนู้นนะจ๊ะ นี่ฉันนั่งตรงนี้ค่ะ พับเพียบอย่างดี อันนี้เราอยู่กันแบบเท่าเทียมนะคะ ไม่สนใจเมียด้วย นี่นี่นี่สภาพ อันนั้นคุณชายค่ะ เขานั่งข้างบนจ้ะ ฉันเป็นนางทาสแต่ฉันต้องพับเพียบนั่งกินกับพื้นจ้ะ นี่กับข้าวเราเดี๋ยวให้ดูกับข้าววันนี้ เมนูคนถูกหวยจ้ะ กินข้าวแบบนี้ค่ะวันนี้ อันนี้กินเสร็จแล้วนะจ๊ะ โน่นจ้ะ ซุปมะเขือแบบแซ่บจ้ะ โห โคตรอร่อย บอกเลย โคตรอร่อย อันนี้เป็นผักจ้ะ ตำลึงอะไรนู่น มีหมูทอด มีนี่ นี่กินอะไรจ้ะ สองคนจ้ะ แบบดีจ้ะ แซ่บมาก นี่ แล้วก็ตัดภาพมาที่นางทาสอย่างฉันจะต้องนั่งกินกับพื้นนะจ๊ะ ไม่งั้นเขาไม่ให้นั่งข้างบนนะ ไม่ได้นะ ต้องนั่งพื้นอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่ได้มากินให้ดูหรอกจ้ะนะ ไม่ได้ไปไหนหรอกจ้ะ วันนี้มันร้อน บ้าน ดูบ้านจ้ะ อากาศร้อนไม่ออกไปไหนวันนี้ ก็เลยวันนี้วันหวยออกเนาะ ถูกหวยนิดหน่อยจ้ะ แต่ว่าก็ขี้คร้านออกนอกบ้าน แต่อากาศร้อน มันโคราช 40 องศาพี่น้อง ใครถูกเลขดึง ออกทะเบียนรถเมื่อปีนี่ หมูทอดอร่อยมาก แค่ไม่ใส่อะไรนะ ใส่แต่เกลือก็ไอ้นี่เฉยๆ ก็ซอสเฉยๆ แต่อร่อยนี่ กินให้ดู อร่อย ซุปมะเขือก็อร่อย ซุปมะเขือใส่ปลาทู มะเขือบ้าน มะเขืออ่อนๆ ซื้อมา 10 บาท ไม่ได้จำเมนูคนถูกหวย กินยังไงเนี่ย อยากกินแบบนี้คือห้ามออกข้างนอก มาดูคุณชายกินให้ดู พ่อกินข้าว FC ดูหน่อยสิ เสียงพัดลมนะทุกคน ก็เปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมไป ตอนนี้ฉันร้อนมาก ฉันร้อนมาก ฉันก็เปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมยัดกันเลยจ้ะ มันทำให้แอร์ทำงานเบา ทำงานง่าย เขาเรียกว่า ทำให้แอร์ทำงานไม่หนักมาก แล้วมันก็ทำให้เย็นเร็วจ้ะ เพราะว่าห้องนี่ติดแอร์เท่าไหร่ 24,000 แล้วพ่อ BTU ห้องนี้มันก็กว้างอยู่นะมันติดแอร์จริงๆไม่เปิดพัดลมมันก็เย็นจ้ะอุ้ยแต่ฉันอยากแบบฉ่ำๆข้างหน้าอากาศข้างนอกไม่น่าครบจ้ะ อันนี้เป็นกากเจียวจะซื้อมาจากตลาด20 บาท ล่าสุดหนังจีนผัวฉันอยู่ข้างหลังเอาจ้ะ ไปบอกก็ว่าฉันเป็นนางทาส เขาบอกว่ากินข้าวในห้องแอร์ไม่เหม็นนะ เหม็นจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวฉีดน้ำหอมเอา มันจะมีกลิ่นดึงแหละแต่ว่าทำไงได้ล่ะ ร้อนเนาะ อีกคำหนึ่งจะไปกินให้ดูเลยจะไปละ มาทักทายกับคน สวัสดีค่ะ อะไรเด้อ บ๊ายบาย